สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทำน้ำพริกอ่องทางเหนือนะครับ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะแล้วก็โขลกพริก แล้วก็ เอาหมูใส่ในครกแล้วก็โขลกนะครับ โขลกโขลกให้เข้ากัน แล้วก็มาตั้งเตานะครับ ก็คืออันนี้ก็คือ เราก็ต้องคนหน่อยนะครับ ตอนนี้คือเรา คือเอาเอาเอาน้ำ น้ำล้างครกใส่หน่อยนึงนะครับ น้ำที่ที่เราโขลกพริกแล้วเราเอามาใส่ให้หน่อยแล้วก็มาเทใส่หน่อยนึง นะครับ คั่วให้เจียวให้มันมันมันหอมนะครับ แต่สักพักหนึ่งแล้วก็ พักหนึ่งเราก็จะใส่ มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศแล้วก็จะเป็นเอ่อ เอ่อ ปรุงรสนะครับ ตอนนี้เรากำลังใส่ใส่หมูต้นหมูอยู่นะครับ อันนี้เขาเรียกน้ำพริกอ่องนะครับ นี่กำลังคนอยู่ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็เอา มะเขือเทศใส่นะครับ มะเขือเทศใส่ มะเขือเทศที่เราเตรียมไว้นะครับ นะครับก็คือเราเอามะเขือเทศใส่ ครับ เคี่ยวก่อนนะครับเคี่ยวให้จนมะเขือเทศจนมะเขือเทศจนจนจนเละครับ ก็คือ อันนี้เป็นอาหารทางเหนือนะครับก็ทำน้ำพริกอ่องนะครับ อาจจะถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็แล้วแต่ จังหวัดไหนอำเภอไหนเนาะบางทีก็จะใส่ไม่เหมือนกัน บางทีเป็นบางบางที่ก็จะใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำตาลอย่างเงี้ยแต่ของผมนี่คือผม เอ่อทำเหมือนบ้านๆเลยก็คือใส่ พริก ตำพริกตำเครื่องเขาใส่แล้วก็เอาหมูเข้า ตำในครกแล้วก็เอามาตั้งในกระทะเอามะเขือเทศใส่แล้วก็ ก็ปรุงรสก็แค่นั้นครับ อาจจะใส่น้ำปลานิดหน่อยหรือว่าเกลือนิดหน่อย นะครับ คือตอนนี้คือก็ต้องคนมันหน่อยครับ ก็ดูให้มะเขือเทศมันเละ นะครับ ตอนนี้เลย ก็ยังไม่ได้ปรุงรสนะครับ ก็รอให้มะเขือเทศมัน จนมะเขือเทศยังไม่เละนะครับ อันนี้แหละครับก็คือรอให้มะเขือเทศ มะเขือเทศมันสุกนะครับ แล้วก็ค่อยเอา เอ่อ ปรุงรสเข้าใส่นะครับ ถ้ามันลองชิมดูถ้ามันจืดก็ เอ่อเราก็อาจจะใส่เกลือหรือน้ำปลาก็ได้นะครับ เพราะเมื่อกี้เราใส่กะปิลงไปแล้ว ครับตอนนี้คือรออย่างเดียวรอมะเขือเทศให้มัน มันมันเละก่อนนะครับ มันสุกกว่านี้ก่อน